อย่าว่าแต่คนอื่นไม่ get เลยครับ ช่วงครั้งแรกที่เราได้ยินคำว่าซีรีส์วายเราก็ไม่ get เหมือนกันว่าซีรีส์วายมันคืออะไร
คืออะไรแต่ว่าซีรีส์วายเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งทางหนึ่งที่แบบว่าสนับสนุนให้เราแบบเหมือนเป็นพัฒนาการด้านด้านความคิดด้านแบบค่านิยมอะไรเงี้ยครับ
ในการผลักดันของสมรสเท่าเทียมเนี่ย พอเรามาเล่นมาแสดงซีรีส์วายแล้วเราได้คลุกคลีกับคนที่อ่าเป็น แอล จี บี ที คิว อะไรแบบนี้มากขึ้น มันทำให้เรา เข้าใจเขามากขึ้นด้วยว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร ผมอะเริ่มเล่นซีรีส์วายตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ซีรีส์วายมันมีการบูมขึ้นมาเลยนะครับผมในช่วงปีห้าเก้า
เข้ามาเลย ยุคบุกเบิก
ซึ่งซีรีส์วายมันยังมี choice ให้คนดูเสพไม่มากนัก ทำให้ผมเป็นที่รู้จักค่อนข้างในวงกว้างพอสมควรในยุคนั้น
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า ในทุกวันนี้ที่ มันมี choice มันมีทางเลือกให้คนดูซีรีส์ได้เสพมากขึ้น มันมีการพัฒนามากขึ้น มันมีการแข่งขันที่สูงขึ้น แล้วก็มันเปิดกว้างมากขึ้นนะมันต่างออกจากเดิมคืองานผลงานต่างๆที่เราเคยทำมา
คือ
มันก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับ พอเมื่อก่อนอ่ะพอพูดถึงซีรีส์วายคนบางทีอาจจะยังไม่รู้จักว่าซีรีส์วายคืออะไร
เฉพาะกลุ่ม
ใช่ มันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มมากๆ แต่ในปัจจุบันเนี้ยพอพูดถึงซีรีส์วายทุกคนจะเข้าใจว่า อ๋อ ซีรีส์วายก็คือซีรีส์แบบนี้นะ เป็นซีรีส์ที่แบบว่า
คือพูดง่ายๆว่าเป็นซีรีส์ mass เรื่องหนึ่งแล้ว
ที่แมสมากขึ้นนะครับ แล้วหวังว่าในอนาคตอ่ะมันจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้
มันจะ
อย่าว่าแต่คนอื่นไม่ get เลยครับ ช่วงครั้งแรกที่เราได้ยินคำว่าซีรีส์วายอ่ะเราแม้แต่ตัวเราเองอ่ะด้วยความที่ยังไม่ได้ศึกษาอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงเลยอ่ะเราก็ไม่ get เหมือนกันว่าซีรีส์วายมันคืออะไร
คืออะไร
แรกครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ยินนะจนเราได้มาศึกษาเราได้เราได้สอบถามคนที่ทำงานในวงการจริงๆแล้วเราถึงค่อยค่อยค่อยๆเรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันมีคนที่ไม่ยอมรับไหมว่าทำไมต้องต้องมีซีรีส์วายแบบนี้ผมว่ามันก็คงมีแต่ว่าสังคมค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้น ตามเวลาที่ผ่านไปของมัน
คือ มันเหมือนเป็นพัฒนาการเนาะแบบ
ใช่
มันมันคือเฮ้ยมันทำให้เราฉุกคิดอะครับเหมือนเต้เองก็เคยเป็นคนที่ไม่เข้าใจเหมือนที่สิงห์บอกอะไรเงี้ยเดินเข้าไปในร้านหนังสือแล้วแบบบอกนิยายวายแล้วแบบ คือคือเต้บอกเอ้ยตอนที่จะไป cast ก็ไปทำการบ้านแล้วเขาก็บอกมันเป็นซีรีส์วายนะเรายังไม่รู้เลยว่าคือซีรีส์วายคืออะไรอะไรเงี้ยครับจนวันนี้เต้ว่า เออทำให้เราคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะเดิมมันคือค่านิยมเฉยๆอ่ะที่แบบเรามองว่าเป็นประเภทไหนเป็นยังไง มันต้องแบ่งอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเอ้ยจริงๆมันไม่จำไม่จำเป็นต้องมีกำแพงก็ได้นี่ มันทำให้พวกเราฉุกคิดแล้วเต้ว่าซีรีส์วายเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งทางหนึ่งที่แบบว่าสนับสนุนให้เราแบบเหมือนเป็นพัฒนาการด้านด้านความคิดด้านแบบค่านิยมอะไรเงี้ยครับ
เราอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกมากกว่า อยากให้ทุกคนเห็นว่ามันคือความรักที่เราพบเห็นได้ทั่วไป มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย แล้วมันไม่ใช่ มัน มันไม่ได้มีความแตกต่างจากความรักประเภทอื่นเลย อะไรแบบเนี้ย เรื่องในการผลักดันของสมรสเท่าเทียมเนี่ย พอเรามาเล่นมาแสดงซีรีส์วายแล้วเราได้คลุกคลีกับคนที่อ่าเป็น แอล จี บี ที คิว อะไรแบบเนี้ยมากขึ้น มันทำให้เรา เข้าใจเขามากขึ้นด้วยว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร เราเคย
อืม
ได้ยินรุ่นพี่หรือว่าคนที่รู้จักเราอะ ที่เขาเป็น กลุ่มคนที่ผู้ชายที่รักผู้ชายกันเองหรือว่าผู้หญิงที่รักผู้หญิงด้วยกันเองบางทีเขาคบกันมานานแล้ว
อืม อ่า
แล้วเขาเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาแล้วคู่ชีวิตเขาจะต้องแบบ เข้ากับทำการผ่าตัดด่วนอะไรแบบนี้แล้วเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนี่ย
อืมอืม
มัน แค่เราฟังสิ่งที่เขาเล่าเรายังรู้สึกว่า แล้วทำไมถึงไม่ได้อะในเมื่อเขาแบบใช้ชีวิตด้วยกันมาเขาเป็นคู่ชีวิตกันเขารักกันแล้วทำไมเขาถึงเซ็นยอมรับให้ให้การทำการรักษาไม่ได้แค่นี้ทำไมถึงไม่ได้มันชีวิตคนอะไรแบบเนี้ยเราก็อยากผลักดันตรงนั้นเหมือนกันสิ่งที่เรา
อืม
ทำงานแล้วในด้านของซีรีส์วายมามันทำให้เราเห็นตรงนี้มากขึ้นเราเห็นถึงจุดที่มันควรจะพัฒนาไปในอนาคต
ก็เห็นหลายคู่ที่เขาแบบมีชีวิตที่ดีเป็นครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเต้ว่าแบบเฮ้ยมันดีมากๆเลยที่วันนี้เราเดินทางมาถึงจุดนี้ ซีรีส์วายอาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องเป็นหนึ่งในช่องทางที่มันแบบช่วยผลักดันให้เกิด แบบค่านิยมใหม่ๆเร็วขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องดีมากๆครับ
ของผมมันคือการ ได้ลองเล่น character ที่แตกต่างออกไปเรื่อยๆในแต่ละเรื่องที่เรารับมันคือ passion อย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ ผมรู้สึกว่า goal ของผมเนี่ยมันออกไปทาง way ของการที่ เราอยากมีผลงานสักผลงานหนึ่งที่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 แฟนคลับไม่ต้องโหวตให้เราอะเหมือนกับว่าเราเราอยากอยากมีผลงานที่ทุกคนเห็นว่าเอ้ยความสามารถเราแตะจุดที่เราควรจะได้รับรางวัลนั้นอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็จะเอารางวัลเนี้ยให้แฟนคลับ
อืม อ่า
อืม
อืมเขา
แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องใช้เวลานานแค่ไหน
เขา เอ่อเข้าใจสิงโตนะครับเพราะว่าเต้อะหลังจากที่ทำมาเราก็มี attitude ที่แบบเหมือนเหมือนกันเลยที่เหมือนเราแบบ
เหมือนแฟนคลับจะช่วยโหวตให้เราแบบว่ามีชื่ออยู่ตลอดเวลา
อ่าเราใช่ เหมือนเราอยากจะเป็นตัวละครนั้นเราเล่นได้สมบทบาทจนเขาอาจจะลืมตัวเราไปแต่เขาจำตัวละครนั้นได้อะไรเงี้ยมันคือค่วาม
ใช
success ในอาชีพนักแสดงเนาะแล้วก็แบบ คือมันคือการตอบแทนคนที่เขา support อย่างหนึ่งเหมือนที่สิงห์บอกเลย แต่ว่ามันเป็นซีรีส์วายที่แบบฉีกเรื่องหนึ่งเลย
ใช่เพราะว่า
ทั้งในเรื่อง romantic comedy ที่แบบ comedy จ๋าๆแบบมุกโบ๊ะปะ
เราเราเล่นเองแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันสนุกมันตลกอะไรประมาณนี้
ใช่แต่รู้สึกว่า character ของเราสองคนนะค่อนข้างฉีกไปจาก หลายๆ หลายๆหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยค่อนข้างฉีกตัวตนพวกเราด้วยนะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นซีรีส์วายเรื่องหนึ่งที่ใช้ศิลปะมานำทางความรักเหมือนกับว่าเป็นเป็นให้ศิลปะนำทางว่าจริงๆแล้วความรักเราแล้วก็คนสองคนที่แตกต่างกันมากๆเนี่ยจะรักกันได้ยังไง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ express หลายๆอย่างผ่านศิลปะออกไปด้วย
มันคือแบบว่าในเนื้อเรื่องมันจะเป็นการแบบถ่ายทอดมุมความรักความเศร้าความสมหวังผิดหวังผ่านภาพต่างๆอะไรเงี้ยครับให้ภาพให้ศิลปะมันเล่าเรื่อง แทนความรู้สึกข้างในอะไรเงี้ยครับซึ่ง เต้ว่ามันสำหรับเต้ตอนเต้ได้ได้ได้อ่านเนื้อเรื่องแล้วเต้ชอบมากเลยนะแบบเฮ้ยมัน มันแปลกมากๆอะไรเงี้ยแล้วมันสะท้อนแบบมุมมองของคนที่เขาเป็น artist อะครับ ว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่วาดรูปนะสีสวยนะแต่มันคือเฮ้ยบางคนมันคือชีวิตเขา
ซีรีส์วายเรื่องนี้เป็นงานเป็นงานอาร์ตชิ้นหนึ่งครับนี่
นี่